สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตรนี้ครับ สูตรร้อยบนแล้วก็บวก3ตัวบนครับ ของรัฐบาลไทยเราครับ สูตรนี้ถือว่าหลักร้อยเลขวิ่งแม่นมากครับ สำหรับสูตรนี้ เพราะงวดที่ผ่านมานั่นฝั่ง ซ้ายมือฝั่งนี้ เลขมาครบเลยครับ5 6 3 3 2แล้วก็ หลักร้อยมี7กับ5ครับก็มาที่5ครับเลขออกไปที่5 6 3ให้วิ่ง5ก็5มาครับ5หลักร้อย เดี๋ยวมาดูงวดใหม่ครับ มาดูการคำนวณงวดใหม่ครับ สำหรับงวดวันที่1 เมษายน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระดาษก่อนครับเพราะว่านี่ก็เต็มแล้ว สูตรนี้เราจะหาหลักร้อยเพื่อเอาไปตัดกับไอ้สูตร เลขท้าย3ตัว2ครั้งครับ ถ้า งวดนี้ถ้า สูตรนี้ เขามาข้างบนอีก เราก็จะได้หลักร้อยมาใส่สูตรนี้ครับ มาดูว่าหลักร้อยงวดนี้จะตรงตามที่เราคำนวณไว้กับ สูตรนี้ไหมก็จะมี1มี0มี4อย่างนี้ เพราะงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่36แต่ถ้าเรา เอาเลข5มาใส่ งวดที่ผ่านมามันก็เข้าไปที่โต๊ดเลยครับ536เดี๋ยวมาดูสูตรใหม่สูตรนี้ครับ เพื่อจะมาหาหลักร้อยแล้วก็หาตัวเด่นด้วยครับ สำหรับสูตรนี้ จะใช้เลข ท้าย3ตัวครั้งที่1นะครับ คือตัวนี้ เอา2ตัวนี้บวกกันก่อน แล้วก็จะมาบวก2ตัวตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็เลยเอาตรงนี้กับตรงนี้มารวมกัน ก็4 5 7บวกกันก็จะได้2ตัวก็จะได้92ตรงนี้จะได้92แล้ว6บวก3ก็ได้9ก็เท่ากับว่าจะได้929เราจะเดินหน้าด้วย929ครับ 9หน้าครับ929ถือว่า ตัวเลขมงคลเลยครับ929 9หน้า9หลังเลยครับ งวดนี้ ต้องเฮงเฮงปังปังแน่นอนครับงวดนี้ อาจจะแตก3ตัวอีกงวดหนึ่งก็ได้ เหมือนกับ894ก็อาจจะตัวหนังสือเล็กหน่อยครับเพราะว่า มันเต็มหน้ากระดาษ ย่อได้แค่นี้ครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย9 2 9นี่ครับ เราจะเริ่มด้วย929ก็บวกกันลงมาครับก็จะได้1 1แล้วก็จะได้2 2นับเพิ่มไป2จะเป็น4 4แล้วก็5 5แล้วก็7 7แล้วก็8 8แล้วก็0 0ทีนี้เราก็เอา เลข2ตัวนี่บวกกันลงมาอีกทีครับ2 4ก็เป็น6 5 7ก็ได้2 8 0ก็ได้8 3ตัวแถวนี้ก็จะได้6 2 8ตรงนี้ครับ เลข6ตัวตรงนี้ ก็จะมี2 4 5 7 8 0งวดที่ผ่านมาเข้าแบบนี้ครับ ผมให้9กับ2คิดว่าจะมา1 2 2 1เลขออกไปที่3 2ก็ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็5กับ7เหมือนเดิม ก็อาจจะออก8 7ก็ได้เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาออก3 2แบบนี้ ถ้าออกแบบนี้เราก็ต้องจับแบบนี้ครับนี่ครับ เพราะว่าเขาออกข้างล่างแบบนี้คือ3 2ตรงนี้3 2ตรงนี้ เพราะว่างวดนี้ได้8 7ตรงนี้ก็จะมี5 7 8 7เท่ากับว่าก็จะได้5 7 8 7ตรงนี้ ตรงข้อตรงนี้มี8อยู่ ต่อไปก็จะเดินหน้าเป็นปลาตะเพียนต่อครับ ก็จะเริ่มจากเลข2เนี่ยครับ นี่ครับตัวเลขจะเป็นแบบนี้ สำหรับสูตรนี้ ก็ จะตีเส้นเป็นปลาตะเพียนครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวที่ไม่ได้ตีเส้นออกมาครับดึงออกมา จะได้35 39แล้วก็17 6ตัวจะได้แบบนี้ครับ ทีนี้ก็เอา2ตัวนะครับบวกกันเป็นคู่ๆอีกทีหนึ่ง35ได้8 39ได้2 17ก็ได้8 8ลดแต้มไปครับ8ก็เป็น7 2นับเพิ่มครับเป็น3 8ลดแต้มก็จะเป็น7ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ฉะนั้นหลักร้อยงวดนี้ หลักร้อยมี1กับ3ครับ นี่ครับหลักร้อยคือ1กับ3งวดนี้ เพราะว่า ผมจะให้ดูย้อน ที่ผ่านมา หลักร้อยผมให้7กับ5ตรงนี้ ก็มา5ออก5 6 3งวดนี้ให้0กับ8ก็ออก8 9 4งวดนี้3กับ1ก็ออก3 7 7งวดนี้ให้9 9กับ7ก็ออก7 0 0เนี่ยครับคือหลักร้อย นี่คือหลักร้อยครับ ฉะนั้นหลักร้อยงวดนี้3กับ1ครับ หลักร้อยคือ3กับ1ถ้ามี3กับ1ผมจะให้ท่านดูสูตรนี้ เดี๋ยวขยายให้ ชัดๆ นี่ครับสูตรนี้ เพราะงวดที่ผ่านมานั้น หลักร้อยผมให้7กับ5เลขก็ออกไปที่5 6 3ก็คือหลักร้อยวิ่ง5งวดนี้ หลักร้อย เป็น1กับ3ครับ ถ้า1มา สูตรนี้ มี1ครับ เราก็จะได้มั่นใจว่างวดนี้ น่าจะแตก3ตัวอีกรอบหนึ่งครับ เพราะมี1ผมให้185 187 155 157และกันไว้ก็คือ014 410นี่คือชุด3ตัว2ครั้ง ถ้าตรงนี้มาข้างบนตรงนี้จะต้องมาชุด3ตัว2ครั้งครับ เพราะว่าหลักร้อยตรงนี้มี1นี่ครับหลักร้อยมี1กับ3ก็ ชน1กัน3ไว้ก็ดีเหมือนกันครับ เผื่อ3มันมา นี่ครับ เด่น1แล้วก็รอง3ถ้ามี1อย่างนี้เราก็อุ่นใจว่าตรงนี้มี1อย่างน้อยๆถ้ามาชุด3ตัวบนอีกงวดหนึ่ง ไม่ตรงๆก็โต๊ดล่ะครับงวดนี้ แต่หลักร้อยมาแน่นอนครับเลข1นี่ครับ สำหรับชุด เลขท้าย3ตัว2ครั้งสูตรนี้ ส่วนชุดจับคู่เดี๋ยวผมจะจับให้ เพราะงวดที่ผ่านมานั้นจับ คู่ให้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มี766 755 566แล้วก็561เสียดายครับไม่มี563เพราะเราไม่ได้ดูสูตร นี้ เพราะสูตรนี้มี3663อยู่ ต้องเอาคู่กันครับ มาดูครับ ฝั่งนี้ ถ้า1มาก็จะได้1 8 8เราจะเริ่มต้นด้วยแบบนี้ครับ1 7 7ต่อไปครับ 3 8 8 3 7 7เคยออก377มาครั้งหนึ่งครับผมจะให้ท่านดู นี่ครับ ที่หลักร้อยคือได้3กับ1เขาออกไป377มีอยู่งวดหนึ่งครับเขาเคยออก377หลักร้อยได้3กับ1แล้วเลขวิ่งผมให้เลขวิ่ง7ครับงวดนี้ เพราะมีสูตร1ชนที่เลข7งวดที่แล้วชนที่เลข5งวดนี้ข้างบนครับวิ่งที่เลข7 7เม็ดเดียวครับ แล้วก็อีก2ชุดก็จะมีตรงนี้ครับ1 2 7 3 2 7ตัวกันก็จะมี3 8 7แล้วก็1 8 7นี่ครับตัวกันไว้ เพราะว่ามี7เราก็จะมาดูสูตรนี้ครับ ฉะนั้นวิเคราะห์ก็จะมี187อยู่ชุดหนึ่งครับ แต่ตรงนี้มันมี157 187ตรงนี้ก็มี177แล้วก็มี187 387 377เราก็จะขยับมาดูฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับ ก็จะมี57กับ87เพราะงวดที่ผ่านมาตรงนี้เขาเข้าแบบนี้ครับ มี63เลขออกไปที่563เพราะหลักร้อยคือเลข5แล้วงวดนี้หลักร้อยมี3กับ1ฉะนั้น1มาครับ1ก็จะมาคู่กับตรงนี้ครับมี87 57ก็จะมี157ตรงนี้ แล้วก็187 2ชุดนี่แหละครับ ถ้ามาก็มาบนครับเพราะว่าเด่นที่เลข7งวดนี้ หลักร้อยที่เลข1อีกสูตรหนึ่งชนที่เลข7ฉะนั้นหลักร้อยเป็นเลข1เลข7ไม่อยู่หลักหน่วยก็อยู่หลัก10ครับงวดนี้ อาจจะเป็น177หรือไม่ก็187ก็เอาสูตรนี้มาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่งครับ เพื่อความมั่นใจครับ สำหรับสูตรนี้ ก็ เอาไปเป็นแนวทางครับ สำหรับสูตร หลักร้อยสูตรนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ก็เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ